ทำไมมึงต้องมองหน้ากูแบบนั้น
Let's go
มอง เฮ้ย
อ้าว
แต่ทำไมเพื่อนกูเป็นผู้ชาย
อยู่ดีตัวร่างกายเป็นผู้ชาย
What the fuck
<laughs> ขึ้นมาเป็นผู้หญิงลงมาเป็นผู้ชายเฉยเลย
เฮ้ยกูไปแปลงเพศอะไรในเครื่องบิน กูตกใจเลยกูนึกว่านั่งมากับใครวะ
อะไรกันครับเนี่ย
กูยังเป็นผู้หญิงอยู่ไหมเนี่ย
เป็นผู้หญิงอยู่
ยังเป็นผู้หญิงอยู่
แค่8 นาที
ต้องถ่ายไฮไลท์ไว้เยอะๆสินะถึงตังค์จะเยอะขึ้นได้เลย ก็ ป้าด
ไปเราลง
เสียงนีออน ปะ
เราควรลงลิฟต์ตัวไหนเนี่ย ลงลิฟต์ได้ไหมนะไม่ได้อะ
โหมืดจัด
ไอ้แค่แม่งรีเป็นผู้ชายพอไฟฉายกูก็หายไปด้วยมีแต่กล้อง ไม่ใช่
เอ้าไปฉาย100
ใช่มีแต่กล้อง
ผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง
มีแต่กล้อง
มีเสียงอะไรไม่รู้อยู่ในห้องนี้มีเสียงอะไรไม่รู้อยู่ในห้องนี้
วิ่งครับวิ่ง
มาครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับ
โอ้
พาไปดู
กูแม่งน่า
เราจะตายไหมเนี่ย
มัน
ไม่รู้ว่า
มันมีไฟฉายแค่เล็กกล้อง
ข้างในเหมือนจะมีเอเลี่ยนปลาหมึกอะไรสักอย่างนะครับ
ธนูอะ โอ้ยเหี้ย
โอ้ โอ้ ช่วยผมด้วยโอ้ย อ้า
เออ
อ้า อ้า
โอ้ย
อ้า
ทำยังไงอ่ะ
อ้า อ้า
เออ
ช่วยยังไง
เข้ามาต่อยมันหรืออะไรก็ได้ช่วยหน่อย เข้ามาใกล้ๆมันน่าจะมีให้กด E เข้ามาใกล้ๆมันน่าจะมีให้กด E โอ้
ยังไง กด E ปิดประตู
เออ
โอ้แขนผมไม่รู้สึก ผมไม่รู้สึก อ้าว ไอตัวนี้
เอา แต่อย่าไปยุ่งกับมันนี่เอาไปมาตายอ่ะเอ้า
โอ้ย
ไปแล้ว
เฮ้ยแม่งมา
จริงอ่ะ
แม่งมาแม่งมาจริงๆแม่งเดินมา
เจ๊
มาทางนี้ทางนั้นมาทางกลับ เอาอย่าละ
มึง
เฮ้ย
เฮ้ย
วนมาวนมาวนมาเปิดประตูให้แล้ว เฮ้ย
เอ้า
นี่ไงเขาต่อยมันเขาต่อยมันเขาต่อยมันมา
ไปไม่ได้ ต่อยยังไงอ่ะ
กด E
เข้าไปใกล้ๆแล้วกด E มาเร็ว
ทางไหน
ข้างหน้าตรงไป โอ้แขนผม ยอมเสียแขนเสียสละแขนข้างหนึ่งเพื่อ
ไอ้เหี้ย
คุณผู้ชมนะครับ ผมเห็นตัวอะไรไม่รู้ ถ่ายไม่ทัน
ไปไม่ไปไหน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
มัน
ไอตัวนี้น่ากลัวอ่ะ
ดูเหมือนตัวนี้มันจะวิ่งแบบ
เดี๋ยวเราต้องไปทางไหน
วิ่งถอยหลัง
วิ่งแบบยูเซนโบ
มีเสียงระเบิดแถวนี้ระวังนะ
เอ๊ะ
เฮ้ยอ้า
ว้ายเอาถ่ายได้ เจ๋ง ไม่อะไรอะเสียงอะไรเอ่ย
เสียงไอ้ตรงเมื่อกี้แหละ
อันนี้มันทางตันให้อีปลาหมึกแม่งเดินมานี่คือกุตุเย่
มาห้องนี้ห้องตัน มีอะไรอีกไหมเนี่ย ไอ้ปลาหมึกอีกแล้ว
เอาละ
เออ
นี่ไงต่อยเลย
ไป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  ฮะ
มันกำลังไล่ฆ่าคนอยู่อุ้ย ดูเหมือนมันจะเล็งมาที่เราแทนแล้วนะครับ มันจะขว้างหินหรือเปล่าเราไม่รู้ โอ้ยมันไปเล็งอีกคนครับ นี่นะผมพามาดูใกล้ๆผมพามาดูใกล้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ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 เอ้ยมันมีอะไรเสียงเออ
ๆผมเห็นมันขว้างหินผมหลบได้ ผมหลบได้ ผมหลบได้
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ฮอเราอยู่ตรงที่มันมา
มันต้องไปทางนั้นใช่ไหมรู้สึกได้เลย
ใช่ ใช่ใช่ต้องไปทางนั้น
มันมีทางอ้อมปะ
เดินหลบ
เออเราสามารถโอ้โห วิ่งจุกเลยแล้วมั้งจุก
โอ้ยระวังระวัง
วิ่ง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 
เหมือนไดโนเสาร์เลย
มันไม่เห็นเรา เออเหมือนไดโนเสาร์ใช่ไหม กลัว เอ้ยมันไม่เห็นเราเว้ยไปเลย แต่มีตัวเหี้ยอะไรข้างหน้าน่ะไหนอะฮออะ ไอ้คนขับฮอมันดูชิวจังวะฮะ
ไม่ต้องลงภาคสนาม
สุดยอดอย่างน้อยเราก็รอดคนหนึ่ง แต่กล้องเราปลิว
เออใช่กล้องเราตก ไม่เป็นไรหรอกกล้องก็แทบไม่มีอะไรเลยโดนปลาหมึกซัดเกือบตาย
นั่นแหละก็
เอ้ารอคนหนึ่งก็คือ
ไม่กล้องมัน
อ๋อไม่ได้
10/10
อันนี้มันอันใหม่
ว่าแหละมันจะงับตูด ยิงเถอะภาพก่อนหายนะ ภาพก่อนเกิดหายนะ
เออ
อ๋อนี่ไงกล้องเราก็อยู่ในนั้น มันบอกว่าใครถ่าย
สุดยอดเลย
ภาพก่อนที่จะเกิดหายนะ
ไอ้บีมันโดนยึดร่างไปแล้ว
เฮ้ย
โดนยึดร่าง นั่นไงมันวิ่งมาแล้ว
เต็กอ้อ เต็ก